สวัสดีครับเก๋งซ่า Channel นะครับวันนี้จะพามา ชิมกาแฟ ริม อ่างเก็บน้ำบางพระอยู่ชลบุรีนะครับ เป็นร้านกาแฟน้องๆนักเรียนนะครับที่ชงเอง โดยมีคุณครูครับ เป็นคนสอนพอดีผมมากิน 2-3 รอบแล้วครับ รสชาติ ก็ถูกปากครับก็เลยวันนี้ก็เลย มาทำธุระแถวบางพระนะก็เลยแวะมาชิมอีกสักรอบนึง เส้นทางก็ อยู่นี่ครับเป็นโรงเรียนชื่อโรงเรียนอะไรไม่เดี๋ยวผมจำไม่ได้เดี๋ยวไปถึงเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ ก็วิ่งมาจากชลบุรีก็เลี้ยวซ้ายเข้าที่ป้ายบอกทางเป็นอะไรนะ ราชมงคลภาคตะวันออกนะครับเข้ามา ผ่านหน้า สันอ่างเก็บน้ำบางพระครับก็ตรงมาเรื่อยครับ สักประมาณ 4-5 กิโลก็ถึงครับเลยจากสนามครับเดี๋ยวพาไป ดูที่ร้านครับ ครับมาถึงแล้วครับ โรงเรียนอะไรไหมโรงเรียนวัด ตะโปธารามครับ ร้านกาแฟเดี๋ยวไปจอดข้างหน้าเลย นี่นะครับจอดเลย ครับก็เป็นร้านเล็กๆครับร้าน Rice and Berry ตะโปธารามครับ อยู่ติดกับวัดตะโปธารามเลย ครับเป็น ฐานการเรียนรู้ร้านกาแฟพิทักษ์โลกของน้องๆนะครับเดี๋ยวเข้าไปลองชิมครับสั่ง เอสเย็น บรรยากาศในร้านครับวันนี้ไม่เจอน้องๆนะครับ เพราะว่าน้องๆ เรียนออนไลน์ครับในยุคโควิดก็เลย มี เป็นแม่ค้าเป็นผู้ใหญ่ครับ แล้วก็แขกรับเชิญคนครับ ลองชิมกาแฟครับ หอมครับ รสชาติโอเคครับผม วันนี้มาไม่เจอน้องๆครับน้องๆ วันธรรมดาเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะครับ น้องๆจะมาชงอยู่ที่ร้านนี่วันเสาร์อาทิตย์ นี่ก็ฝากอุดหนุนน้องๆนะครับผมเพื่อทุนการศึกษาครับ